กระดึบกระดึบกระดึบ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย เมาแล้วโชว์หน่อยเมาแล้วโชว์หน่อย
ขอฉันกินมั่งดีหิวนะเนี่ย กึบกึบถึงไงโอ้ยโหอีกนิดเดียว
เอาถือเข้าไป
มาโอ้โหแข็งแรง
มีความสามารถพิเศษ
แหมวันนี้
เคี้ยวแก้วได้ด้วย
สุขใจจริงๆเลย เอาละทุกคน เตรียมตัวโชว์บากี้ชุดพิเศษ
ครับ
เตรียมการเรียบร้อยแล้วครับ
จะทำอะไรกันเหรอคะเนี่ย
ดูให้ดีๆกันแล้วกันความยิ่งใหญ่ของลูกปืนบากี้จุดไฟได้
อ๋อ
นั่นมันระเบิดอะไรนั่นน่ะ
เอ๊ะนั่นมันลูกปืนบากี้ของท่านบากี้นี่นะท่านนะ
ลูกปืนบากี้เลย
เฮ้ย ลองเลย
โอ้
หมดเลย
เป็นกิโลเลยโอ้โห เฉียบขาดจริงๆลูกปืนบากี้กับพลังผลไม้ปีศาจทำให้ฉันได้ครอบครองแกมรายนะนามินะจริงไหมล่ะเจ๊
เออค่ะจริงค่ะแน่นอนเลย
นะ
เอ๊ะ
คนที่จะครอบครองแกรนไลน์คือฉันต่างหากล่ะ
ฮะ ว่าไง
ฉันต่างหากที่จะเป็นราชาโจรสลัดนะ
นี่จะบ้าเหรอนายพูดอะไรออกไปอ่ะ
เห็นรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงสุดจะเซ็ง
ใช่แล้วล่ะค่ะผู้ชายคนนี้เห็นโลกนี้เป็นเรื่องง่ายๆไปหมดเลยอ่ะฉันก็เลยไม่อยากจะติดตามเขาแล้วอะสิ
อ่ะงั้นเหรองั้นฉันจะให้เซ็ตลูกปืนบากี้อีกลูกนึงแล้วก็ยิงอดีตลูกพี่ของเธอให้บึ้มไปเลย
ฮะ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเธอสวามิภักดิ์กับฉันอย่างจริงใจ จัดการได้เลย
อ๋อ
ดี
แต่ว่าฉันว่าอย่าดีกว่านะคะที่สำคัญนะวันนี้เราอุตส่าห์ฉลองกันทั้งทีมาฉลอง